เฮฮาชา ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า ให้กลับมานาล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 า ลาลาลา หาเสียงทองเรื่องดีก็ต้องน้ำเพชรสิทัน ฝากเสียงเพลงสั้นๆขอให้ทุกท่านช่วยเชียร์หน่อยนะ ศรรามน้องใหม่ถึงแม้จะไม่เพลิดเพลินแล้วจ้าโปรดสมเพชเวทนาช่วยเชียร์หน่อยนะกรุณาให้ดังศรรามน้ำเพชรเข้ามาพึ่งบุญบุญคุณน้องพี่กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลังส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องใหม่บ้างศรรามน้ำเพชรจะดังพอท่านผู้ฟังตามส่งเรื่องใจ เรารวบรวมดาวรุ่งลิเกลูกทุ่งศรรามวงใหญ่ หากเมตตาและเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้คุณ ศรรามน้ำเพชรเข้ามาพึ่งบุญบุญคุณน้องพี่กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลังส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องให้บ้างศรรามน้ำเพชรจะดังพอท่านผู้ฟังตามส่งเรื่องใจ เรารวบรวมดาวรุ่งลิเกลูกศรรามวงใหญ่ากเมตตาและเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้คุณคุณ
พระเจ้าทาง ไทยฟง เฝ้า แต่ลง โอรส ชื่อไทยจือที่ปรากฏ เหมือนอยู่ในบท ละคร อันไทยจือจะใหญ่ยิ่ง จะเป็นสิ่ง สงคราม จะรับบท งดงาม เป็นไปตาม เราสอน หลังจากทำศึก ต่อสู้ เอาลูกศัตรูมาเลี้ยง มาเขียนลายใส่เล็บ เอามาเก็บ มาซ่อน อันชาเชื้อสุวรรณเขต มันก็ มีเดชมีฤทธิ์ มันเหมือนศัตรู งูพิษ แต่เราคิด ได้ก่อน เหมือนเราเอาลูกงูเห่า มาเลี้ยงกับเรา มังกร
เก้ากระหม่อมจอย ขอพึ่งบารมีพระงง
เจริญสุขเถิด
เป็นข้าไทย ของไทยฟง ไทยจือนั้นทรง เฮียงอ่อน ควรเก็บความหลังทั้งหมด เรื่องพระโอรส ไทยจือ แผ่นดินใหญ่ ใครก็ลือควรเก็บไทยจึงไว้ก่อน ไทยเจอเป็นลูก งูเห่า ก็ต้องแพ้ละเห่า ฟังพร
ข้าพเจ้าถังไท่ฟง ปลื้มปิติยินดีเป็นยิ่งนัก ด้วยไทจือ ราชโอรสนอกสายเลือดของข้าพเจ้า ไม่เคยทำให้ข้าพเจ้าถังไท่ฟงได้ผิดหวังเลย
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ บัดนี้องค์ราชบุตรไทจือ ได้ยึดหมู่บ้านภูทองเป็นที่สำเร็จแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะ บัดเดี๋ยวนี้องค์ถังไทจือ รอกองทัพหลวงจากพระองค์เพียงผู้เดียวพระเจ้าค่ะ
ดี ถ้ามันเป็นอย่างที่เจ้าว่าแล้วก็ เจ้าสั่งให้ทหารเตรียมตัวให้พร้อม เราจะนำทัพหลวง ไปสมทบกับทางชัยจือณบัดนี้ ไทยฟงเดินทางเออเอิงเอยไม่รังรอ วันนี้น้องเอิงเอยยกทัพเออ เออเอยสู่สนามเอิงเอยเอิงเอย ไปได้เลย
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ ถวายบังคมไปข้าห้องเฮาลูก
ฝ่ายองค์หญิง ห้องเฮา มานั่งเล่าความฝัน
ความฝันหรือเพคะ
เกิ ดอุบัติ มหัศจรร เกรงความฝัน จะร้าย
ฝันว่ายังไงเบคะ
แม่ฝันร้ายเนี่ยลูกหยกฟ้า
ฝันว่ายังไงเบคะเสด็จแม่
แม่นึกว่าเป็น ความจริง ดูแล้วเป็นสิ่งน่า กลัว มองเห็นคนในครอบครัว มาพาตัว หนีหาย
เป็นความจริงเหรอเบคะเสด็จแม่
ฝัน ทูลกระหม่อมไทยฟัง ไฟลุกพลอง
เสด็จพ่อ
ไม่ดับ ถูกร่างทรอก ปอกยับ ก็สุด ขยับ ขยาย
เป็นความจริงเหรอเบคะ
เรือนร่างก็ปอกปีปน ดินร้องทุรน ทุราย
เป็นความจริงเหรอเบคะเสด็จแม่
จริงๆหยกฟ้า
ผมฉันใจคอไม่ดีเลยเบคะ
แม่ใจไม่ดีเลยลูก
เสด็จ พระองค์หญิง ยกฟัง เป็นราชธิดา องค์เดียว ฟังแล้วกลัว คนรุกเกี่ยว ให้ห่อเหี่ยว
ต้องกลัวลูก
ใจหาย กลัวความฝัน เป็นจริง กลัวไม่เป็นสิ่งที่ดี ความฝัน แบบนี้ ฟังแล้วมี ความหมาย ชีวิตพวกเรา ชาวจีนต่างงานหากิน มันคง องค์พระบิดา ไทยฟอง พระอาจจะทรง เคราะห์ร้าย
อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย
ทเมืองจีนสิ้นกษัตริย์ เราคงกระจัดกระจาย
หยกฟ้า
เพคะเสด็จแม่ หม่อมฉันใจคอไม่ค่อยดีเลยเพคะ รู้สึกเป็นห่วงเสด็จพ่อยิ่งนักเพคะ
แม่ก็เป็นห่วง องค์ฮ่องเต้ หยกฟ้ารู้ไหมลูก แม่ได้ไปที่วัดมาขาว ได้ปรึกษากับท่านไต้ซือ แห่งวัดม้าขาวแล้ว ว่าฝันร้ายของแม่นี้เป็นประการใด ท่านไต้ซือก็ได้บอกกับแม่แล้วว่า มีทางเดียวเท่านั้น ที่จะแก้ฝันนี้ได้ ทำให้ร้ายกลายเป็นดี เพราะฮ่องเต้เนี่ยเคยก่อกรรมทำเข็ญ ฆ่าผู้คนเอาไว้มากมาย มีหนำซ้ำ อย่างพรากลูกพรากพ่อพรากแม่เข้ามา มีทางเดียวเท่านั้น ต้องให้ฮ่องเต้ เลิกทำศึกสงคราม และก็มาถือศีลภาวนาเพื่อจะชดใช้บาปกรรมที่ก่อเอาไว้ บาปกรรมเหล่านั้นจึงจะพ้นจากฮ่องเต้ แต่ถ้าหากว่าฮ่องเต้ทำไม่ได้ ฮ่องเต้จะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่หยกฟ้านะลูกนะ
เป็นความจริงเหรอเพคะเสด็จแม่
ถวายพระโคมด้วยเพคะ องค์หยกฟ้ากับองค์ฮองเฮา
อ้าว
ว่ายังไงเตียวเซียน
เตียวเซียน
บัดเดี๋ยวนี้เกิดเรื่องใหญ่เลยเพคะ
เกิดเรื่องอะไร
องค์ถังไท่ฟงยกกองทัพตามถังไท่จือ ตอนนี้ไปที่ด่านพอทองแล้วเพคะ
ตายแล้ว
เสด็จพ่อ
หยกฟ้า
เสด็จแม่เพคะ ชรอยว่าความฝันของเสด็จแม่ คงจะต้องเป็นความจริงอย่างแน่นอน
หยกฟ้า
เพคะ
แล้วจะทำยังไงดีล่ะลูก
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันหยกฟ้า ขอรับอาสาไปตามเสด็จพ่อกลับมาสู่วังหลวงนะเพคะ
หยกฟ้า ลูกเป็นหญิง ลูกจะเดินทางไกล อย่าลืมนะว่าแม่เป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเพคะ
แม่ว่าใช่ให้ทหารมาเร็ว ไปทูลเสด็จพ่อดีกว่าไหมลูก
ไม่เป็นไรหรอกเพคะเสด็จแม่ หม่อมฉันจะนำความเรื่องนี้ไปทูลให้กับเสด็จพ่อรับรู้และหม่อมฉันจะพาเสด็จพ่อกลับมาสู่วังหลวงให้ได้นะเพคะ
ความหวังสุดท้ายอยู่ที่ลูกหยกฟ้านะลูก
เพคะ
ระวังตัวให้ดีนะ
เพคะเสด็จแม่
ทูลกับเสด็จพ่อให้รีบกลับมาโดยไวนะลูกนะ
ได้เลยเพคะ หยกฟ้า กราบลา หาช้างใหม
เป็นห่วงลูกเหลือเกิน
่ หาช้างใหม่ ตามบิดาด้วยทันใด
ให้กลับ มา
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเบค่ะ เสด็จแม่
แม่เป็นห่วงนะลูกนะ
หม่อมฉันน่ะจะระวังตัวเองให้ดีๆนะเบค่ะ เป็นความจริงนะเตียวเซียน
ห่วงลูกยกฟ้า จะเดินทางงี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 ไปแสนไกล
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเบค่ะ
ตามบิดาด้วยทันใด งี งีงี งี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 ให้กลับมา
หม่อมฉันทูลลานะเบค่ะเสด็จแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหยกฟ้า
โชคดีนะลูกนะให้คุณพระคุ้มครองเตียวเซียน
เบค่ะ
ดูลูกให้ดีนะ ยกฟ้า
ไทยเจอ ไอ้คนชั่ว แม่ราตรี โอรา ย ราวัน ให้วาดวัน รันทด เสียความเศร้า เศร้าสลด ถูกจีนใจคด ครึ่งเข็น เราเป็นผู้แพ้ แย่ ยับ ผู้ ชนะเขา จับคืนคม ทำเหมือนสัตว์ มีสอง เหตุทุกระทมแสนเข็น เราเป็นเฉลย ไรเสรี ถูกย่ำยี ยามยัน มาพลาพรานพมมาจัน ไทยเจอทำฉัน เน่าเหม็น ไม่อยู่ เป็นเหยื่อเกี่ยวเบ็ด ปริดชี พให้เด็ด กระเด็น ไทจือ เจ้าทำลายชีวิตเราราวัน เราจะไม่ขออยู่กับคนชั่วอย่างเจ้าแม่ราตรีราวันลาก่อน
ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยา
ปล่อย
เมียจ๋า
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ บอกให้ปล่อยไง นี่ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
โอลาเอ๋ยลาวัน
ฉันบอกให้ปล่อยไง
อย่าหุนหัน ทำโหด แค่เสียสาวเสียสด
ฉันอยากตายปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมต้องโกรธ ด้วยเล่า พี่ไม่เอา เขามาควิด พี่ไม่มีมีด
นี่
มาฟัน เราโทษทายได้ กัน
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
มันหวานมัน หลายเท่า ถ้าหาว่าพี่ ทำชั่ว เอ้าละผัว จะกราบ
นี่
อย่าด่าว่า
บอกให้ปล่อยไง
ผัวหยาบ มันจะบาป เปล่าเปล่า ถึงว่าพี่เลว พี่ก็ไม่หลีก เอ้า จะตบอีก ก็เอา
ฉันอยากตายปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้ยาเมียจ๋าอย่าทำอย่างนั้นอย่า
นี่ไม่ต้องมายุ่งบอกให้ปล่อยไงฉันอยากตาย
อย่างอนเลยนะจ๊ะเมียจ๋า อย่างอนเลยนะจ๊ะ
มันเจ็บในความสำนึก
อย่าคิดมากเลยนะเมียจ๋า
มันเจ็บลึก ถึงก้นใจ ฉันดูถูกสาวไทย ไม่มีอะไร เจ็บเท่า ฉันมีราคี นี้ ไม่รอดเพราะมันเป็นยอดความเล
เมียจ๋าอย่าคิดมากเลยจ้ะอย่าไปคิดเลย
ว ต้องช้ำออก เหมือนตกเหวแบบนี้มาแล้วไม่เล่า ท่านตบมือ ข้างเดียวฉันไม่เกี่ยวรักดู วย
แหมเมียจ๋า
ต้อง ตกเป็นเมีย
อย่าคิดมากเลยนะ
เสียมวย
จ๊ะ
เสียดายความสวย ถูกเมา ทำไมไทยเจอ ดื้อดัน
แหม
นี่ท่านตกมันหรือเมา
โอ้ไม่เมาจ้ะผัวไม่เมาหรอกจ้ะเมียจ๋า
ปล่อยบอกให้ปล่อยไง
มานั่งก่อนจ้ะเมียจ๋าแหม แม่ยอดกัลยาณมิตร
ไม่ต้องมาจับ
น้องอย่าได้คิด รังเกียจ ทำแข็งขึง ตึงเครียด พี่ขอ เบียด
นี่
ขอเคล้า
อย่ามาเกาะข้างเกาะเอว เพิ่งทำแล้วไปหยอกหยอก
ขอจูบแก้มขาวขอเคล้าหน้าอก
นี่ ทุเรศ
ขอจับสะโพก จับเข่านะจ๊ะ
อย่าทำมือซน วนเวียน มาเกี้ยงเอียน ไม่หาย
เขาเรียกความสุขของลูกผู้ชาย พี่ยังเสียดายแดนดาว เมื่อคืนเรานอน ด้วยกัน พี่เห็นสวรรค์
นี่
มีดาว ไอ้ยา
ปล่อย ปล่อยอยู่นี้นะฉันอยากตาย
เมียจ๋าอย่าทำอย่างนั้น
บอกให้ปล่อยไง
ไม่ได้นะจ๊ะเมียจ๋า
ฉันอยากตายหนีคนช่วยอย่างเจ้าบอกให้ปล่อยไง
ไอ้ยา ราวันตอนนี้เจ้าเนี่ยเป็นเมียของฉันทางไทจือแล้วฉันทางไทจือจะปล่อยให้เธอตายไม่ได้นะจ๊ะ
ใครใครเป็นเมียแกฉันไม่ใช่เมียแกซะหน่อย
อ้าวแล้วเมื่อคืนนี้ไม่ใช่เมียได้ไง
ยังจะมีหน้ามาพูดอีกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
แหมเมียจ๋าเมียก็ลองคิดดูสิถ้าเมียตายไปนอนตัวเย็นเจี๊ยบผัวกอดจะมีความสุขเหมือนกอดแบบนี้ได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ไม่ต้องมาจ้องปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะบอกให้ปล่อยไง ฉันจะไปหาแม่แม่นาทีป่วยอยู่ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ก็ได้ราวันแสดงว่าความรักที่ฉันมีให้กับเธอมันยังไม่ดำดื่มชื่นใจงั้นไป
จะไปไหน
ยูเทิร์นยูเทิร์น
นี่ ยูเทิร์นอะไรฮะเป็นรถยังไง
โบโบ
อะไรเนี่ยปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
จะไปหรือว่าไม่ไป
บอกให้ปล่อยไงจะไปหาแม่
ไปสิเมียจ๋าแหมอย่าดื้อเลยนะจ๊ะไป
ฉันไม่ไปปล่อยเดี๋ยวนี้นะ นี่
ไปสิจ๊ะเมียจ๋า
บอกให้ปล่อยไง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
อ้าว ไอ้มองตัน มาขวางทำไมอ่ะไม่เห็นหรือไงว่าข้าพเจ้ากำลังจะพาเมียเข้าตำหนักไป
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เมียพระองค์เหรอพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่เมียนะปล่อยบอกให้ปล่อยไง
เมียจ๋าอย่าพูดอย่างนั้นเลยจ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กระหม่อมฉันตอนที่กระหม่อมฉันเดินมาเนี่ยกระหม่อมฉันได้ยินอะไรยูเทิร์นยูเทิร์นนะพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องมายุ่ง ไปไปสิจ้าเมียจ๋าแหมอย่าดื้อ
พี่ ไม่ไป
ลาวันลาวัน
เลยสิจ้า
มีอะไรเหรอพี่ราวี
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะ
เกิดเรื่องอะไรพี่
ก็ตอนนี้แม่ลาตีที่ป่วยหนักได้สิ้นใจตายแล้ว
แม่
ลาวัน
แม่ราตรี
ลาวัน
แม่ราตรี แม่ตาย
เรา
พระเจ้า พระเจ้าคนเดียวไทยเจอ เจ้าเป็นต้นสายปลายเหตุทำให้แม่ของเราต้องตายเราเราอาจจะขอเกลียดเจ้าไปตลอดชีวิต
ราวัน ราวัน เจ้าลองคิดดูสิ แม่เจ้า อายุแม่เจ้าก็มากแล้ว และแม่เจ้ายังป่วยหนัก แม่เจ้าสิ้นใจตายไป และเจ้า จะมาโทษเราทางไทจือมันไม่ถูกนะจ๊ะ ก็ได้ ในเมื่อเจ้า เป็นห่วงแม่ราตรี งั้นเราไปดูศพแม่เจ้าพร้อมๆกันเลยดีไหม
ขอเดชะผู้เจ้าค่ะพงไปไหนไม่ได้นะผู้เจ้าค่ะเพราะว่าตอนนี้องค์ถังไท่ฟงเสด็จมาถึงภูทองแล้วนะพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อมาถึงนี่แล้วเหรอ
มาถึงแล้วผู้เจ้าค่ะและที่สำคัญให้องค์ถังไท่จือเนี่ยขึ้นเฝ้าและกอง นำกองกำลังทหารของจีนเหยียบย่ำไทยสุวรรณเขตในวันนี้นะผู้เจ้าค่ะ
ดีเลย
เป็นความจริง
เป็นความจริงผู้เจ้าไปไหนไม่ได้นะผู้เจ้าค่ะ
งั้นเราราวัน ก็จะขอให้เจ้าไทยเจอ ไปโดนคมหอกคมดาบของชาวสุวรรณเขตฆ่าตายกลางสนามรบแต่ถ้าเจ้ารอดกลับมาได้เราราวันก็จะตายหนีเจ้า
ไอ้ยา คำก็ตายสองคำก็ตายแม่ราวัน อย่าใจร้อนไปเลยนะจ๊ะ จะโกรธผัวไปถึงไหน ราวัน เราทางไทจือน่ะคงจะไม่มีเวลาไปดูศพแม่เจ้าหรอกนะ เอาล่ะ ราวี
เพคะ
ข้าพเจ้าทั้งไทจือ มีคำสั่งสั่งให้เจ้า มัดมือมัดเท้าราวันไว้ในตำหนัก ยามที่ราวันหิวข้าวก็ป้อนข้าว หิวน้ำก็ป้อนน้ำเข้าใจไหม
พระองค์เพคะถ้าเกิดว่าหญิงถ่ายขึ้นมาล่ะเพคะ
มันจะไปยากอะไรล่ะก็ให้องค์หญิงเนี่ยเอาตั๋วจำนำแล้วก็บัตรประชาชนแล้วก็ดอกเบี้ยมาถ่ายของออก
เฮ้ยไม่ได้ถ่ายแบบนั้น
ราวี
เพคะ
ราวัน เจ้าทั้งสองคนฟังให้ดีถ้าข้าพเจ้า กลับ มาจากศึกสงครามแล้วก็ข้าพเจ้า จะจัดการเรื่องแม่เจ้าเองและข้าพเจ้าก็จะเป็นคนมาปล่อย ราวันด้วยมือของข้าพเจ้าทางไทยเจอ
เพคะ